ความท้าทายที่ยากที่สุดในประวัติศาสตร์การเอาชีวิตรอดในป่ามาแล้ว ผู้เข้าแข่งขันต้องทำเชือกและบันได แถมยังต้องล่าจระเข้ให้ได้ ไม่เพียงแต่ทดสอบทักษะการลงมือทำ แต่ยังทดสอบความสามารถในการล่าของผู้เข้าแข่งขัน นอกจากนี้ยังต้องใช้ความกล้าหาญ พวกเขาต้องกระโดดลงจากหน้าผาสูงหลายสิบเมตร จากนั้นยังต้องทดสอบทักษะการเอาชีวิตรอด ผู้ชนะจะได้รับรางวัลเงินสด 100,000 ดอลลาร์ กระบวนการทั้งหมดนี้ตื่นเต้นสุดๆ การเอาชีวิตรอดในป่ามาถึงวันที่ 31 แล้ว ดารินได้เตรียมความพร้อมสำหรับความท้าทายใหม่ ครั้งนี้เขามั่นใจมากว่าจะคว้าแชมป์ได้ และบอกว่าต้องชนะให้ได้ ตอนนี้เขารู้สึกว่าตัวเองแข็งแกร่งมาก แมทเป็นคู่แข่งที่ใหญ่ที่สุดในรอบชิงชนะเลิศครั้งนี้ แต่เขาถ่อมตัวกว่าดารินมาก แมทไม่สามารถรับประกันได้ว่าจะคว้าแชมป์ได้แน่นอน แค่หวังว่าจะโชคดีหน่อย คริสเป็นผู้เข้าแข่งขันที่อ่อนแอที่สุดในรอบชิงชนะเลิศ ถ้าความสนใจของแมทและดารินไม่ได้อยู่ที่คริส มีโอกาสสูงที่คริสจะคว้าโอกาสได้ วันนี้ทีมงานได้มอบภารกิจ ผู้เข้าแข่งขันต้องทำบันไดและเชือกธรรมชาติ แล้วนำทุกอย่างไป ยังจุดท้าทายต่อไป ดารินรู้สึกโชคดีที่ได้เลือกเลื่อย เลื่อยในครั้งนี้ มีบทบาทสำคัญมาก ภารกิจนี้ดูเหมือนง่ายมาก จริงๆ แล้วไม่ยากเลย ผู้เข้าแข่งขันทุกคนมั่นใจว่าจะทำได้สำเร็จ ผู้เข้าแข่งขันต้องใช้วัสดุท้องถิ่น ทำบันไดที่แข็งแรง และทำเชือกธรรมชาติที่ยาวไม่น้อยกว่า 12 ฟุต การเลือกวัสดุที่เหมาะสมเป็นกุญแจสำคัญของภารกิจนี้ คริสเห็นว่ามีหญ้ายาวมากมายใกล้ๆ เขาต้องการใช้หญ้าเหล่านี้ถักเป็นเชือก คริสใช้หญ้าทำเป็นเชือกถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ฉลาด เพราะน้ำหนักตัวของเขาค่อนข้างเบา ถึงแม้ว่าเชือกหญ้าจะไม่แข็งแรงเท่ากับเปลือกไม้ แต่มันก็ไม่มีปัญหาสำหรับเขาที่น้ำหนักเบา เลย คริสรู้ถึงความสำคัญของกลยุทธ์ ตั้งแต่วันแรกของการท้าทายชีวิต เขาก็ตระหนักถึงวิธีที่จะผ่านความท้าทายนี้ไป คริสให้ความสำคัญกับทุกความท้าทายอย่างจริงจัง และนั่นทำให้เขามาถึงรอบชิงชนะเลิศ ถ้าคริสชนะ เธอจะกลายเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สุดในรายการเอาตัวรอดในป่า แมทมุ่งหน้าไปยังป่า เขาตัดสินใจใช้เปลือกไม้ทำเชือก เชือกที่ทำจากเปลือกไม้แข็งแรงมาก แต่ยากกว่าการทำเชือกจากหญ้า เมื่อหลายพันปีก่อน มนุษย์ใช้เส้นใยจากต้นไม้ทำเชือก ทุกครั้งที่ท้าทายแมทมักจะเสียเปรียบ วันแรกของการท้าทายเขายังถูกไฟลวกมืออีกด้วย เกือบถูกคัดออกในรอบคัดเลือก ครั้งนี้ในรอบชิงชนะเลิศ เขาต้องการพิสูจน์ตัวเองให้โลกเห็น แมทมีทักษะการรับแรงที่ยอดเยี่ยม เขาเข้าร่วมการท้าทายการเอาชีวิตรอดในป่าหลายครั้ง และทำได้ดีในฤดูกาลที่ผ่านมา ฤดูกาลนี้ก็น่าจะไม่เลว เขาค่อยๆลอกเปลือกไม้ออก เก็บเส้นใยจากต้นไม้ น่าจะทำเชือกยาว 12 ฟุตได้ ดารินก็กำลังหาวัสดุ เขาพบว่าหญ้าริมแม่น้ำนี้มีความเหนียวมาก ดังนั้นดารินก็เหมือนกับคริส เลือกใช้หญ้าทำเชือก ปีที่แล้วเขาท้าทายล้มเหลว ครั้งนี้เขาต้องการคว้าแชมป์ ดารินมีประสบการณ์การเอาตัวรอดมากมาย เขายังเป็นผู้เข้าแข่งขันระดับบิ๊กบอสหลายครั้ง บันไดมีบทบาทสำคัญในการเอาตัวรอดในป่า ในแอฟริกามีต้นไม้มากมายที่ใช้ทำบันได ดารินใช้เลื่อยตัดกิ่งไม้ กิ่งไม้ตรงเหล่านี้สามารถนำมาทำบันไดได้ เมื่อมีเลื่อยนี้ การตัดต้นไม้เหล่านี้ไม่ต้องใช้แรงมาก ดารินมีข้อได้เปรียบมาก แมทมีความสามารถในการสร้างไม่เท่าดาริน แต่เขามีพลังงานที่ไม่มีวันหมด คริสเก็บหญ้าได้เพียงพอแล้ว ต่อไปคือการตัดวัสดุสำหรับทำบันได โครงบันไดที่เขาตัดมีขนาดเล็กมาก ทั้งหมดนี้เพื่อความสะดวก แค่ต้องรับน้ำหนักตัวเองได้ก็พอ คริสมีข้อได้เปรียบเรื่องน้ำหนักตัวในความท้าทายครั้งนี้ แต่การที่เขาจะชนะความท้าทายนี้มันยากจริงๆ อย่างน้อยที่สุด ฉันไม่เห็นความหวังในการชนะของคริส ในวันที่ 20 ผู้หญิงทุกคนถอนตัวออกจากการแข่งขัน มีเพียงคริสที่อยากอยู่เพื่อพิสูจน์ตัวเอง จิตวิญญาณไม่ยอมแพ้ของเขาควรค่าแก่การเรียนรู้ คริสรู้ว่าเขาอาจจะไม่ชนะ แต่ถ้าไม่ลองก็จะแพ้แน่นอน เขารู้ดีถึงความสามารถของคู่แข่ง การรู้ผลลัพธ์ล่วงหน้าทำให้การท้าทายสิ้นหวัง ถ้าเป็นคุณที่รู้ผลลัพธ์ คุณจะยังทำแบบนี้ไหม แล้วในการท้าทายครั้งต่อไป ใครจะเป็นผู้ชนะในที่สุด แมทรวบรวมไม้สำหรับทำบันไดเสร็จแล้ว แต่เขายังต้องการเชือกอีกหน่อย หนังหมูชิ้นนี้สามารถนำมาทำเป็นเชือกได้ แค่แช่น้ำให้นุ่มก็สามารถใช้ได้แล้ว แมทโยนหนังหมูลงไปแช่น้ำ ปกติแล้วต้องแช่หลายชั่วโมง คริสถดนัดทำบันได แต่การถักเชือกค่อนข้างยาก งานละเอียดแบบนี้เสียเวลามาก คริสใช้วิธีถักหญ้าเป็นเชือก สุดท้ายก็แค่เชื่อมเชือกหญ้าเข้าด้วยกัน คริสถักเชือกได้เร็วมาก แต่ทีมงานต้องการเชือกยาว 12 นิ้ว แต่พอวัดแล้วกลับยาวเกินไปมาก นี่น่าจะยาวประมาณ 19 ฟุต ดูเหมือนจะใช้ได้ดี ภารกิจเชือกของคริสเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปคือต้องทำบันได ทางด้านดารินเริ่มทำบันไดก่อน เขาวางแผนจะทำเชือกในตอนกลางคืน แต่โครงสร้างบันไดของดารินมีปัญหา ถ้าเหยียบลงไปแบบนี้ต้องพังแน่ๆ คริสก็เริ่มทำบันไดแล้ว เขาคิดว่าแมทเป็นคู่แข่งที่ใหญ่ที่สุดอันดับ2 ถ้าเขาสามารถเอาชนะแมทได้ คริสมีโอกาสสูงที่จะชนะ แต่เมื่อเผชิญหน้ากับผู้เล่นที่แข็งแกร่ง เขาต้องใช้กลยุทธ์ การทำบันไดจริงๆแล้วง่ายมาก แค่ใช้เชือกมัดกับโครงสร้างก็พอ ผู้เล่นทุกคนมีเชือกพาราคอร์ด ดังนั้นการสร้างบันไดจึงใช้เวลาเพียงเล็กน้อย คริสทำบันไดเสร็จอย่างรวดเร็ว ลองทดสอบน้ำหนักดู รองรับน้ำหนักของเขาได้ไม่มีปัญหา ดารินก็ทำบันไดเสร็จแล้ว และค่อนข้างมั่นคง แมทจับหมูขึ้นจากน้ำ เขาจะตัดหนังหมูเป็นเส้น แมทต้องการทำบันไดที่แข็งแรงที่สุด ยังไงก็ไม่รีบ นั่งนานหน่อยก็ไม่เป็นไร แมทใช้หนังหมูมัดโครงบันได หลังจากทำบันไดเสร็จเขาก็เริ่มทำเชือก แมทมีความคืบหน้าช้าที่สุด แต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความท้าทายในวันพรุ่งนี้ แมทเป็นผู้เข้าแข่งขันคนเดียวที่ใช้เส้นใยจากต้นไม้ทำเชือก ต้องมาดูกันว่าเขาจะทำได้ดีแค่ไหน พรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้ว คริสในฐานะผู้หญิงคนเดียวในสนาม ตอนนี้เธอรู้สึกกดดันมาก ครอบครัวของเธอคงกำลังดูรายการของเธออยู่ ดังนั้นเธอจึงไม่อยากทำให้ครอบครัวเสียหน้า ยิ่งใส่ใจมาก ความกดดันก็ยิ่งมากขึ้น นอกจากคริสแล้ว แมทก็ไม่ได้นอนทั้งคืน เธอรู้ว่าร่างกายของเธอไม่อ่อนเยาว์อีกต่อไป ดังนั้นโอกาสที่จะเข้าร่วมท้าทายก็ไม่มากแล้ว รางวัล100,000 ดอลลาร์ใครๆก็อยากได้ เมื่อได้รางวัล100,000 ดอลลาร์นี้ คริสสามารถใช้เพื่อปรับปรุงสภาพแวดล้อมในบ้านของเธอ ภารกิจเชือกของดารินยังไม่เสร็จ เขายังคงถักเชือกอยู่ ตอนตี 2กว่าๆก็ยังไม่เสร็จ นี่อาจมีผลกระทบอย่างมากต่อความท้าทายของเขาในวันพรุ่งนี้ วันนี้เป็นวันท้าทายของผู้เข้าแข่งขัน ดารินไม่ได้หลับเลยเมื่อคืนนี้ ผู้เข้าแข่งขันต้องขนของไปยังสถานที่ท้าทาย แค่เส้นทางนี้ก็เป็นความท้าทายสำหรับพวกเขาแล้ว แต่ผู้เข้าแข่งขันทุกคนมีความมั่นใจมาก ทุกคนแบกของและเร่งรีบไป น้ำหนักของบันไดกลายเป็นภาระของผู้เข้าแข่งขัน ดูเหมือนดารินจะเหนื่อยมาก ผู้เข้าแข่งขันต้องวางทุกอย่างลง แล้วใช้บันไดปีนต้นไม้เพื่อเอาธนูลงมา หลังจากได้ธนูแล้ว ต้องล่าจระเข้ในน้ำ การล่าด้วยธนูเป็นข้อได้เปรียบของแมท ธนูอยู่ที่ความสูง 3 เมตร จระเข้อยู่ในน้ำ จริงๆ แล้วความท้าทายนี้ไม่ง่ายเลย ถ้าทุกคนสามารถทำได้ ในขั้นตอนที่ 3 คือต้องใช้เชือกฟางจับกระชังปลาที่อยู่ในน้ำ ในกระชังปลามีอุปกรณ์จุดไฟ ผู้เข้าแข่งขันต้องกระโดดลงจากหน้าผา ว่ายน้ำไปยังฝั่งตรงข้ามเพื่อจุดไฟ ความท้าทายนี้ตื่นเต้นมาก แมทและดารินมีความได้เปรียบมาก หนึ่งคนจะได้รับรางวัล 100,000 ดอลลาร์ และได้รับตำแหน่งผู้รอดชีวิตในป่าที่แข็งแกร่งที่สุดในรายการ เป็นความท้าทายที่ทั้งได้ชื่อเสียงและผลประโยชน์ ขั้นตอนของความท้าทายนี้มีหลายอย่าง ความแข็งแรงทางร่างกายเป็นข้อได้เปรียบอย่างมาก แมทดูเหมือนจะมุ่งมั่นมาก แม้ชีวิตเขาจะดูธรรมดา แต่ในขั้นตอนที่ 2 เขามีข้อได้เปรียบอย่างชัดเจน คริสต้องการพลิกสถานการณ์ในช่วงหลังเพื่อเอาชนะ เมื่อผู้เข้าแข่งขันเตรียมตัวพร้อมแล้วการท้าทายก็เริ่มขึ้นทันที พวกเขาแบกบันไดเพื่อค้นหาธนู ในขั้นตอนการหยิบธนูไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้น ถ้าต้องการสร้างความแตกต่าง ต้องใช้แรงจากคันธนู ช่วงจระเข้ แมทเป็นคนแรกที่ได้คันธนู อีกสองคนยังไม่พร้อมเลย ช่องว่างนี้มันใหญ่เกินไปแล้ว แค่ช่วยกันจับบันไดก็เข้าขากันมาก คริสเป็นคนที่สองที่ได้คันธนู นี่ทำให้ฉันรู้สึกประหลาดใจมาก ถึงดารินจะเป็นคนสุดท้ายที่ได้คันธนู แต่ก็มีโอกาสไล่ตามทันในช่วงหลัง แมทมาถึงริมฝั่งเพื่อเตรียมล่าสัตว์ แม้ว่าจะเป็นหัวจระเข้ปลอม แต่การยิงด้วยธนูก็ยังค่อนข้างยาก การล่าจระเข้ด้วยธนูเป็นทักษะการเอาตัวรอด ผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านด่านนี้ จะพิสูจน์ว่าตนมีความสามารถในการล่าที่ดี แมทยิงโดนในครั้งแรก ดูเหมือนง่ายเกินไปเลยนะ คริสก็มาถึงด่านที่สองยิงโดนในครั้งแรกเช่นกัน ด่านที่สองก็โดนเป้าหมายอีกครั้ง ดาริงเพิ่งมาถึงตอนนี้ ถึงจะช้ากว่าคนอื่น แต่ดาริงมือไวมาก ส่วนแมทยิงเข้าเป้าทุกครั้ง ดูเหมือนจะคว้าอันดับหนึ่งได้แน่นอน ดาริงพลาดบ่อยในรอบนี้ทำให้เสียเปรียบมากในด่านนี้ คริสเหลือหัวปลาชิ้นสุดท้าย ยิงยังไงก็ไม่โดนสักที ดารินก็เริ่มจะพังทลายแล้ว ถ้าช้ากว่านี้อีกนิดแมทก็จะได้ โบนัสแล้วดารินยิงโดนสองครั้งติด เขาพลิกสถานการณ์ได้ คริสยิ่งรีบยิ่งยิงไม่โดน ลองหลายครั้งกว่าจะยิงโดน ผู้เข้าแข่งขันทั้ง3คนผ่านด่านที่2แล้ว ตอนนี้แมทนำอยู่ ด่านที่3ต้องว่ายน้ำข้ามฝั่ง ด่านนี้เป็นงานที่ใช้กำลังอีกแล้ว เป็นข้อได้เปรียบอย่างมากสำหรับดารินและแมท ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันทุกคนก็พอๆกัน ต่อไปพวกเขาต้องทำตะขอแบบดั้งเดิม ขั้นตอนนี้ไม่มีความยากอะไร แมทวิ่งอย่างบ้าคลั่งหลังจากขึ้นฝั่ง เขาอยากชนะมากจริงๆ ต่อไปผู้เข้าแข่งขันต้องทำตะขอแบบดั้งเดิม แล้วใช้เชือกหญ้าจับตะกร้าปลาจากน้ำ การทำตะขอไม่มีความยากอะไร ถ้าไม่ตาบอดก็หาเจอ แมทในการท้าทายครั้งที่แล้ว เขาชนะด้วยการทำตะขอแขวนของ ครั้งนี้ก็ไม่ยากสำหรับเขาเช่นกัน ฉันคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ทักษะการเอาตัวรอด ดารินก็หาตะขอเจอแล้ว ตอนนี้เกือบทุกคนอยู่ในแนวเดียวกัน ดูว่าใครจะเป็นคนแรกที่ตะขอสิ่งของในน้ำได้ แมตตะขอได้ทันที ดูเหมือนง่าย แต่การตะขอให้ได้ก็ยังยากอยู่ ส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับโชค ดารินพลาดหลายครั้งติดต่อกัน รอบนี้ไม่ได้ทดสอบเรื่องเชือก แต่เป็นการทดสอบการปรับตะขอ แมทยังคงเป็นคนแรกที่ทำสำเร็จ ดารินและคริสยังคงพยายามอย่างต่อเนื่อง ดูแล้วเหนื่อยแทน คริสเป็นคนที่สองที่ทำสำเร็จ เขาพลิกสถานการณ์ในรอบนี้ ดารินยังคงพยายามต่อไป ทุกคนแทบจะคลั่งแล้ว ต้องดูว่าคริสจะเอาชนะแมทได้หรือไม่ ดาเลผ่านด่านนี้ไปแล้ว ต่อไปผู้เข้าแข่งขัน ต้องกระโดดลงจากหน้าผา แล้วไปใช้ชีวิตที่ริมฝั่ง จุดไฟสำเร็จและเรียกเฮลิคอปเตอร์ได้ก็จะจบการแข่งขัน แมทมาถึงหน้าผา กระโดดลงไปโดยไม่ลังเล สภาพแวดล้อมนี้ทำให้สูญเสียเครื่องจุดไฟได้ง่าย ต่อไปคือคริส ริสเขาและดาริ่งเกือบจะเหมือนกัน แต่ทั้งคู่กระโดดน้ำโดยไม่ลังเล เงิน100,000 ดอลลาร์อยู่ตรงหน้า ทุกคนมีโอกาสที่จะได้รับ แมทกลัวการจุดไฟที่สุด ขึ้นฝั่งแล้วหาไฟทันที ถ้ามีเครื่องจุดไฟก็คงไม่ยาก การจุดไฟด้วยไม้เป็นสิ่งที่ยากที่สุด ในรอบนี้ ผู้เข้าแข่งขันต้องจุดไฟเผาเชือกหิน หินเป็นแค่ของตกแต่ง ความยากอยู่ที่การก่อไฟ ตอนว่ายน้ำพวกเขาใช้พลังงานไปเยอะมาก ดารินกับคริสเหนื่อยจนหมดแรง แมทพยายามก่อไฟอยู่ตลอด พอจะนึกออกเลยว่า การก่อไฟไม่ใช่เรื่องง่าย ดารินที่เหนื่อยล้าก็ยังออกไปเก็บฟืน ส่วนแมทก็ยังจุดไฟไม่ติด ไฟแช็กที่เพิ่มขึ้นจากน้ำเปียกโชก ทุกคนมีโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์ กระบวนการทั้งหมดไม่มีความแตกต่างมากนัก แม้จะมีแท่งจุดไฟ การก่อไฟก็ยังเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขา เพราะพวกเขาใช้หิน แมทมีความกลัวเกี่ยวกับการท้าทายก่อไฟ ทุกครั้งที่ทำไม่ค่อยราบรื่น ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสามมีความคืบหน้าเท่ากัน ดารินมั่นใจมากว่าจะตามทัน คริสตอนนี้มือเริ่มปวดแล้ว การว่ายน้ำทำให้เขาเสียพลังงานอย่างมาก ในช่วงเวลานี้ ใครก็ตามที่จุดไฟสำเร็จก่อน จะได้รับเงินรางวัล100,000 บาท ในรอบนี้แทบไม่มีโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์ได้เลย ในระหว่างการแข่งขันจริง กระบวนการนี้ใช้เวลานานมาก เพื่อประหยัดเวลา เรามาประกาศผลลัพธ์กันเลยดีกว่า ในที่สุดคริสก็ประสบความสำเร็จเป็นคนแรก หรือว่าแชมป์หญิงคนแรกกำลังจะถือกำเนิดขึ้น ต่อมาแมทก็จุดไฟสำเร็จเช่นกัน ดารินยังคงพยายามต่อไป ขั้นตอนต่อไปคือการเพิ่มไฟให้แรงขึ้น เพื่อเผาเชือกหินให้ขาด แชมป์น่าจะเป็นคริสหรือแมท ดูเหมือนว่าดารินจะหมดหวังแล้ว แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ดารินจุดไฟและไฟลุกโชนขึ้นอย่างรวดเร็ว คนอื่นยังคงเป็นดาวรุ่ง แต่สุดท้ายดาริงพลิกเกมอย่างสมบูรณ์แบบ คะแนนการเอาตัวรอดของเขาเต็ม 100 ขอแสดงความยินดีกับดาริงที่กลายเป็นผู้เล่นในตำนาน แห่งการเอาชีวิตรอดในป่า ส่วนคริสก็ทำผลงานได้ดีมากในฤดูกาลนี้ คะแนนของเขาเพิ่มจาก 7.7 เป็น 9.2 และแมทก็ทำผลงานได้ดีมาโดยตลอด ไม่เพียงแค่ล่าสัตว์ใหญ่ได้เท่านั้น ยังคงนำอยู่ คะแนนการเอาตัวรอดของเขา เพิ่มขึ้นจาก 9.7 เป็น 9.8 แมทนำมาตลอดแต่ไม่เคยชนะ ชีวิตคืออุบัติเหตุร้ายแรงของเขา ดาริ่งกลายเป็นผู้ชนะสุดท้าย ฤดูกาลนี้จบลงแล้ว เรารอคอยการแสดงของผู้เข้าแข่งขันในฤดูกาลหน้า ดูวิดีโอเอาตัวรอดในป่ามากขึ้น กรุณาเยี่ยมชมช่องของฉัน